สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆ ที่กำลังจะเดินทางไปไต้หวัน ในคลิปนี้จิ๊บจะแนะนำวิธีการกรอกใบขาเข้า หรือที่เรียกกันว่า ใบตม.ทางออนไลน์ค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องตรวจสอบหนังสือเดินทางของเราด้วยนะคะ ว่ามีอายุการใช้งานเหลือไม่น้อยกว่า 6 เดือน นับจากวันเดินทางหรือไม่ โดยคนไทยสามารถเข้าประเทศไต้หวันได้ 14 วัน โดยไม่ต้องทำวีซ่า จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 สิ่งที่ต้องเตรียมในการกรอกข้อมูลมีดังนี้ 1. หนังสือเดินทางของเราที่มีอายุการใช้งานเหลือไม่น้อยกว่า 6 เดือน 2. หมายเลขเที่ยวบินขาไปและขากลับ และ 3. ที่อยู่หรือชื่อโรงแรมที่เราไปพัก การกรอกใบขาเข้าหรือใบตม.สามารถกรอกทางออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ niaspeedy.immigration.gov.tw/webacard ก่อนการเดินทางล่วงหน้า 30 วัน เมื่อเรามาที่หน้าแรกของเว็บไซต์ เราสามารถกดเลือกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ค่ะ ถ้าเรามีสถานะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เราจำเป็นต้องกรอกแบบฟอร์มนี้ด้วยภาษาอังกฤษ พร้อมแล้วเราจะเลื่อนลงมากดปุ่ม next ด้านล่างค่ะ ในหน้าแรกเพื่อนๆกดปุ่มเลือกภาษาเป็นภาษาไทย ในระบบก็จะมีคำแปลให้ด้วยนะคะ ว่าเราต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้าง เริ่มจากนามสกุล ชื่อ ชื่อและนามสกุลภาษาจีน หากไม่มีก็ไม่ต้องเติมค่ะ กดเลือกปีเกิด เดือนเกิด วันที่เกิด เพศ สถานที่เกิดให้เลือกชื่อประเทศและพิมพ์ชื่อจังหวัด เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็กดปุ่ม next เพื่อไปที่หน้า 2 ค่ะ เลือกสัญชาติเป็นไทยแลนด์ พิมพ์เลขที่หนังสือเดินทาง เลือกประเภทของวีซ่าเป็นกรณีได้รับการยกเว้นวีซ่า หากอยู่ในไต้หวันไม่เกิน 14 วัน ภาษาอังกฤษคือคำว่า Visa Exempt และถ้าเพื่อนๆอยู่เกิน 14 วัน ก็เลือกเป็นประเภทนักท่องเที่ยว หรือ Visitor Visa ค่ะ จากนั้นกดปุ่มเลือกหน้าถัดไป Next หน้าที่ 3 เป็นการกรอกข้อมูลเที่ยวบินขาเข้า ซึ่งเราจะดูจากใบจองตั๋วเครื่องบิน เช่น BR 212 กรอกข้อมูลกำหนดวันเข้าไต้หวัน เริ่มจากปีนี้ ปีคศ 2025 เดือน วันที่เดินทางมาถึง กำหนดการออกนอกไต้หวัน เริ่มจากปีคศ เดือน วันที่เราเดินทางออกจากไต้หวัน เที่ยวบินขาออก เช่น DR 211 กดเลือกวัตถุประสงค์ในการเข้าไต้หวัน อาชีพ หน้าที่ 4 พิมพ์ที่อยู่ในเมืองไทย ต่อมาพิมพ์ที่อยู่ในไต้หวัน ชื่อโรงแรม หรือหากไม่ได้พักค้างเป็นการเปลี่ยนเครื่องบิน ก็เลือก Transfer ค่ะ พิมพ์หมายเลขโทรศัพท์มือถือ อีเมล ส่วนในหน้าที่ 5 หน้าสุดท้าย จะปรากฏข้อมูลของเราให้ตรวจสอบว่ามีความถูกต้องหรือไม่ หากเพื่อนๆต้องการแก้ไขข้อมูล ก็กดเลือกหน้าที่แล้วด้านซ้ายมือ แต่ถ้าข้อมูลของเราถูกต้องครบถ้วน ก็กรอกรหัสยืนยันตามตัวเลข 4 ตัวที่เราเห็น จากนั้นก็กดปุ่มยืนยันการส่ง ก็เป็นอันเรียบร้อย หลังจากนั้นระบบจะส่งข้อมูลยืนยันไปยังอีเมลของเราค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ จิ๊บฝากกดติดตามช่อง Jib Thanakanya ชาแนล กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย